จากผู้ใหญ่ที่ Santi Asoke นะครับ
อืม
เขาได้อ่านหนังสือเปิดโลกยุคบุญนิยมเล่มที่สอง อ่านมาแล้วไปเจอหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ในบรรทัดสุดท้ายของข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เจอคำว่า โลกุตระเก้าและ อริยบุคคลเก้า ซึ่ง เขาได้สงสัยว่าปกติแล้วที่เขารู้จัก อริยบุคคลนั้นก็มีแค่แปดนะเช่น อริยมรรคมีสี่แล้วก็อริยผลมีอีกสี่ ส่วนโลกุตรธรรมนั้นมีเก้าแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเพราะมีนิพพานอีกหนึ่งเป็นเก้าเขาก็เลยถามว่า อาริยบุคคลที่เพิ่มเข้ามาเป็นคนที่เก้านี่คือใครครับพ่อท่าน
ก็คนที่มีนิพพาน คนที่เป็น โสดาปัตติมรรค แล้วก็ได้โสดาปัตติผล ก็คือเกิดสองสภาพแล้ว สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลก็เป็นสี่ อนาคามีมรรคอนาคามีผลก็เป็นหก อรหัตตมรรคอรหัตตผลก็เป็นแปด ก็มี อริยบุคคล แปด กับนิพพานหนึ่ง เคยได้ยินไหม อริยบุคคลคือบุคคล นิพพานคือสภาวะธรรม รวมกันแล้วก็มีอริยบุคคลแปดรวมกับสภาวะธรรมที่ชื่อว่านิพพาน
อ๋อครับ
ที่เป็นตัวจบ ของอริยบุคคลเป็นอรหัตผลที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เที่ยงแท้ อริยบุคคลต้องเที่ยงแท้ทำนิพพานได้เที่ยงแท้เป็นนิจจังทุวังสัสสตังอวิปริณามธัมมังอสังหิรังอสังกุปปัง นิจจังไม่ เป็นเที่ยงเที่ยงแท้ไม่เปลี่ยนแปลงนิจจังทุวังยั่งยืน นะนิจจังทุวังสัสสตังตลอดไป อวิปริณามธัมมังไม่แปรเปลี่ยนอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ได้อย่างนี้แล้วอวิอวิปริณามธัมมังอสังหิรัง
ครับ
ไม่มีใครมาหักล้างได้สิ่งที่เป็นแล้วได้แล้วมีแล้วของผู้นี้นี่ไม่มีใครมาหักล้างได้ อสังกุปปังไม่กลับกำเริบ น่านี่เป็นเครื่องสำทับนิจจังตุวังสตังวิปริณามธรรมังสังรังสังกุปังเป็นตัวบาลีพระบาลีสำทับ สัจจะความเป็นนิพพาน ของพระอรหันต์ที่แท้จริง
ครับ
เป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้น
ครับ แสดงว่า
สรุปแล้ว โลกุตรธรรม อริยบุคคลแปดนิพพานหนึ่งเป็นเก้า และทีนี้อริยบุคคลผู้ที่ได้นิพพานรวมเป็นเก้านี่นะอริยบุคคลเก้าเป็นเก้า แล้วอริยบุคคลนั้นมีโลกุตรธรรม หนึ่งถึงแปดเอาทีนี้ไปหนึ่งถึงแปดคือ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผลไม่ล่ะอริยบุคคลนั้นมีไหม
มีครับ
มีแล้วท่านก็เป็นบุคคลเป็นเป็นบุคคลเก้าแล้วท่านก็มีโลกุตรธรรมเก้านี้นิพพานก็นับเป็นโลกุตรธรรมอีกอันหนึ่งไง
ถ้าถ้านิพพานไม่มีในบุคคล ใครจะพิสูจน์นิพพานใช่ไหมครับ
เออถ้านิพพานไม่มีในบุคคลแล้วใครจะพิสูจน์นิพพาน นะ ไม่มีอะไรอื่นพิสูจน์นิพพานไม่ได้ถ้าไม่ใช่คน คนที่มีวิญญาณ มันก็ต้องรู้เรื่องของวิญญาณอย่างสมบูรณ์แบบ ว่านิพพานนี้ดับได้ สูญได้ ทำให้ไม่เกิดอีกได้อย่างแท้จริงเป็นนิพพาน นะ อ้าวค่อยๆศึกษาไปยังมีอาตมาเขียนขยายพวกนี้มันเหลือสองแล้วก็วนสองนี่ละเอียดลึกไปใช้ภาษา ที่จะรู้เรื่องกันง่ายๆอาตมาพยายามขยายมาสู่ภาษาทุกมุมทุกมุมทุกเหลี่ยมทุกมุมมาเรื่อยที่เขียนอยู่ทุกวันเนี่ย เท่าที่มันจะมีภาษาในมนุษย์โดยเฉพาะภาษาไทย นะภาษาไทยอาตมาเขียนแต่ภาษาไทยภาษาอื่นไม่เก่ง นะภาษา บาลีก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มาประกอบอ้างอิงประกอบเท่านั้นยิ่งภาษาอังกฤษยิ่งไม่เคยเก่งเท่า ดูเหมือนจะรู้บาลีจะรู้ได้มากกว่า อังกฤษด้วยซ้ำ เนี่ยก็ประกอบไปอ้างอิงประกอบยืนยันเท่านั้นเอง นะ
ตอนนี้ต้องนิมนต์พระท่านพักจิบน้ำสักนาทีหนึ่งนะครับ
เอา
ครับจิบนิมนต์จิบเลยครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเมื่อกี้ก็จิบแล้ว เอา
คือจากทบขอทบทวนปัญหาของคนที่ เขาได้เสนอเรื่องราวของการ มีผัสสะกับไข่เจียวไข่ทอดไข่ดาวนะแล้วถามว่าการชื่นชอบในรูปนี้จัดเข้าเป็นฌานขั้นที่เท่าไหร่ อันนี้นะครับถ้าเราจะนับว่าเป็นฌานเนี่ยเราเอาอะไรมาวัดนะครับ เราเราเอาอันนี้ครับวัด เอาเนกขัมมะเป็นตัววัดออก เนกขัมมะนี่หมายถึงว่าเป็นผู้ที่บำเพ็ญออกจากสิ่งที่ติดที่ชอบที่หลงไหลในโลกเก่าๆ พยายามที่จะออกจากกามออกจากพยาบาทนั่นแหละจึงจะเรียกว่าเข้าสู่ฌานที่หนึ่งครับผม นิมนต์พระท่านครับ
อืม เอาค่อยๆศึกษาไปเพราะว่าสภาวะกับพยัญชนะเนี่ยมันต้องอาศัยกัน ทีนี้เราพูดพยัญชนะคุณก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องพยายามมาศึกษาแล้วมันก็จะค่อยๆรู้สภาวะอ๋อ พยัญชนะตัวนี้มันหมายถึงอันนี้เองลักษณะอาการกิริยาของสภาวะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ถึงตรัสบอกไว้ว่าให้รู้ สิ่งอย่างนี้เนี่ย มันมี อาการมันมีเครื่องหมาย ภาษาบาลีหรือภาษาบัญญัติก็บอกว่าอาการกับนิมิตเครื่องหมายคือนิมิตอาการก็คือความเคลื่อนไหว อิริยาบถหรือกิริยาของมัน อาการแม้เป็นนามธรรมมันก็มีอาการมีกิริยามีอิริยาบถของมันมีความเคลื่อนไหวของมัน แล้วความเคลื่อนไหวนี่ก็อย่างหนึ่งนิมิตก็อย่างหนึ่ง
ปรากฏออกมา
ความเคลื่อนไหวนี่เป็น dynamic นิมิตนี่เป็น static
ปรากฏออกมา มันปรากฏปรากฏขึ้น
นิมิต ฮะ
มันปรากฏขึ้นให้รู้
ปรากฏขึ้นเป็นสิ่งที่รวมแล้วว่าอ๋อนี่เป็นหมายว่าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า
อาการ
อาการเนี่ยมันยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ เพราะมันยังแตกต่างกันแต่มันเป็นอันเดียวกันนะ มันแตกต่างกันในมุมที่มันแตกต่างกันมุมสอง คือลักษณะของความเคลื่อนไหวกับความเป็นตัวตั้ง ในทุกอย่างเลย ตั้งแต่พลังงานหรือว่าแต่แต่สิ่งที่มัน จะเป็น สสารก็ตามสสารยิ่งหยาบกว่าพลังงาน มันก็มีสองสภาพพลังงานบวกกับพลังงานลบนี่แหละ static กับ dynamic นี่แหละ เรียนรู้ไปถึงสภาวะสองที่พยัญชนะ ตัวสำคัญคือคำว่าเทวะเดวะเนี่ย สองเนี่ย อะไรอะไรนี่เรียนรู้สองนี่เป็นจบเลย รู้ถ้ารู้ว่าสองนี่แยกได้หมดทุกอย่างเลยนี่คุณจบ จะเทียบเคียงเมื่อสองนี่มันจะสลับกันไปสลับกันมาอย่างไร ชัดเจนทุกอย่างทุกเหลี่ยมทุกมุมเลย นั่นแหละคุณจบ